สวัสดีครับน้องๆทุกคนพบกับพี่น็อต TCASter นะครับวันนี้ก็มีเรื่องประเด็นเด็ดประเด็นร้อนอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับ TCAS 65 เนื่องจากทางทปอเนี่ยได้มีการประกาศ Blueprint นะครับของการสอบนะครับในระบบ TCAS 65 ทั้งหมดได้แก่วิชากลุ่ม GAT PAT แล้วก็วิชาสามัญเนาะโดยวันนี้เนี่ยพี่น็อตเนี่ยจะมาสรุปประเด็นสำคัญแล้วกันนะครับว่าการที่ทปอประกาศ Blueprint ออกมาใหม่เมื่อเทียบกับ blueprint เดิมที่ทางสทศเคยทำนะครับในปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเพื่อเราจะได้รู้ว่าแนวทางในการอ่านหนังสือของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับใครที่รับชมผ่าน YouTube นะครับพี่น็อตเนี่ยก็จะทำไทม์ไลน์ไว้ให้เนาะเผื่อใครไม่อยากฟังทั้งหมดนะครับก็สามารถกดดูเฉพาะวิชาที่ตัวเองสนใจไว้ตรงบริเวณที่เป็นแคปชั่นของวิดีโอนี้ในแพลตฟอร์ม YouTube นะครับส่วนช่องทางอื่นอาจจะเลื่อนเอาเนอะแต่ถ้าเกิดว่าอยากดูสะดวกก็สามารถกดติดตาม YouTube TCASter Official เข้า YouTube แล้วก็ไป search TCASter ได้อีกทีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเปลี่ยนตรงไหนบ้างเอาปากกามาวงเดี๋ยวเราไปวงพร้อมๆกันเลยนะครับแต่จากการที่นั่งดู Blueprint มาและลองเทียบกันกับปีก่อนหน้าหรือว่าปี 64 แล้วเนี่ยรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่น่าหวือหวาเลยนะครับเนื้อหาใจความส่วนใหญ่ของ Blueprint หรือว่ากรอบเนื้อหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เอามาจากสทศที่เคยประกาศในปีก่อนๆแล้วนั่นแหละครับแต่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในแต่ละวิชาเนี่ยเขาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ขอเริ่มต้นที่วิชาแรกเลยนะครับวิชา GAT เนาะเนื่องจากวิชา GAT เนี่ย part ที่เป็นเชื่อมโยงจะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นผู้ออกนะครับส่วน GAT part ภาษาอังกฤษเนี่ยทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจะเป็นผู้ออกเรามาดูดีกว่าว่า Blueprint มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับหลังจากที่เรามานั่งดูกันแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าทั้งในส่วนของเนื้อหาของ GAT เชื่อมโยงนะครับและ GAT ภาษาอังกฤษเนี่ยมีกรอบเนื้อหาเดิม 100% ทุกประการหมายความว่าตัว GAT เชื่อมโยงเนี่ยก็ยังมีลักษณะเป็นบทความแล้วก็มีการให้เชื่อมโยงประโยคต่างๆที่อยู่ในบทความในรูปแบบต่างๆโดยองค์ประกอบหรือคุณลักษณะของการทำข้อสอบเนี่ยก็ยังคล้ายเดิมนะครับก็คือส่งผลโดยตรงใช้ A ส่งผลเป็นคุณสมบัติองค์ประกอบใช้ D เป็นการลดลงยับยั้งป้องกันห้ามใช้ตัว F แล้วก็ตัวที่แบบไม่เกี่ยวข้องก็คือ 99H ดังนั้นจะเห็นได้ว่ารูปแบบวิธีการทำ GAT เชื่อมโยงเหมือนเดิมทุกประการครับ การที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาออกข้อสอบเนี่ยก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนบทความยังไงหลักใหญ่ใจความก็ยังเหมือนเดิมครับและเช่นเดียวกันกับตัว GAT ภาษาอังกฤษเนาะที่ยังมีกรอบเนื้อหาใน4ประเด็นหลักแล้วก็มีจำนวนข้อรวมเท่าเดิมดังนั้นสรุปง่ายๆครับตัววิชา GAT เนี่ยจริงๆก็คือแทบจะเหมือนเดิมทุกประการเลยก็คือ GAT เชื่อมโยงมี20ข้อคิดคะแนนเป็น150คะแนน GAT ภาษาอังกฤษคิดเป็น60ข้อคะแนนรวมคือ150คะแนน2ฉบับรวมกันกลายเป็น300คะแนน และนี่ก็คือตัวอย่างข้อสอบที่ทางทปอ.ได้ทำการประกาศออกมานะครับ จะเห็นได้ว่าตัว GAT เชื่อมโยงเนี่ยก็จะมีการเน้นข้อความต่างๆเหมือนเดิม แล้วก็มีให้น้องๆเนี่ยทำการเชื่อมโยงแผนภาพ แล้วก็ลงมาตอบเป็นรหัสต่างๆที่ต้องฝนเหมือนเดิมทุกประการ ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยรูปแบบข้อสอบที่เห็นตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มีความหวือหวา มันเป็นสิ่งที่เจอในข้อสอบเก่าๆอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น การเตรียมตัวสามารถที่จะทำข้อสอบเก่าๆได้นะครับ มาถึงวิชาต่อมาดีกว่านะครับ วิชา PAT 1เนี่ยจะบอกว่าพอเอา Blueprint มาเทียบกันระหว่างของปี 64 กับ 65 เนี่ยก็มีกรอบเหมือนเดิมทุกประการ อาจจะเป็นเพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยสสวท.ได้เข้ามาทำการออกข้อสอบใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้ว พอปีนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นนัยสำคัญมากนักนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือมีการระบุนะครับช่วงของจำนวนข้อในแต่ละบทว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับเขาจะออกประมาณกี่ข้อนะครับก็บอกให้น้องเห็นภาพรวมคร่าวๆแล้วกันแต่สุดท้ายพอมองลึกๆแล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าตัวเองจะต้องเตรียมตัวตรงไหนมากหรือน้อยนั่นเองดังนั้นยืนยันนะครับตัวกรอบเนื้อหาถ้าเทียบกันแล้วเหมือนเดิมทุกประการไม่รู้จะวงตรงไหนเลยเพราะว่าเหมือนจริงๆนะครับส่วนจำนวนข้อเนี่ยทางทปอ.เนี่ยก็ได้มีการบอกข้อรวมมาว่ามีทั้งหมด 45 ข้อ ซึ่งจากความคาดหวังแล้วก็จากการคาดเดาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาได้มีการนำตัวอย่างข้อสอบมาให้ดูด้วยเนี่ยจากการวิเคราะห์แล้วคิดว่าน่าจะมีทั้งในส่วนของปรนัยนะครับและอัตนัยประกอบกันโดยใน 45 ข้อเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีความคล้ายคลึงกับปีที่แล้วนะครับดังนั้นรูปแบบข้อสอบของ PAT 1น่าจะเป็นปรนัย 35 ข้อแล้วก็อัตนัย 10 ข้อเช่นเดิมนะครับ โดยอันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบซึ่งจะเห็นได้ว่าทางทปอ.เนี่ยก็มีตัวอย่างข้อสอบทั้งส่วนที่เป็นปรนัย 5 ตัวเลือก 1 คำตอบมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวอัตนัยเติมตัวเลขมาด้วยนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับข้อสอบก็จะมีทั้ง2แบบเลยถ้าเป็นในเรื่องของตรีโกณที่เป็นตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นการวัดองค์ความรู้แล้วก็การประยุกต์ใช้สูตรต่างๆนะครับรวมไปถึงก็ยังมีสิ่งที่เอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันเหมือนเดิมอย่างที่ PAT 1 ปีที่แล้วได้น้องๆได้เคยเจอมานะครับแล้วก็ในส่วนของอัตนัยก็มีความคล้ายคลึงดังนั้นย้ำเตือนครับ PAT 1 มีความคล้ายคลึงกับข้อสอบของปีที่แล้วมากๆเนื่องจากว่าผู้ออกก็เป็นสสวท.เหมือนเดิมแล้วก็ structure รูปแบบข้อสอบก็จะเป็นเหมือนเดิมเช่นเดียวกันครับมาต่อกันที่วิชา PAT 2 เลยนะครับวิชา PAT 2 เนี่ยพอพิจารณาดูแล้วจริงๆเนี่ยพอเทียบ blueprint กันแบบหมัดต่อหมัดแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยก็คล้ายๆ PAT 1 ครับก็คือกรอบความรู้และเนื้อหาต่างๆที่เห็นตรงนี้เนี่ยมีความเหมือนกันทุกประการแทบเหมือนเป็นการก๊อปวางมาเลยนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือบอกช่วงข้อสอบว่าแต่ละหมวดหมู่ที่เป็นด้านต่างๆที่ด้านวิทยาศาสตร์ที่จะออกข้อสอบเนี่ยจะออกประมาณกี่ข้อแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆมันก็ได้ระบุไม่ได้ชัดมากหรอกครับเพราะว่าในแต่ละหมวดหมู่ที่เขาต้องการจะวัดตรงนี้มันจะมีรายวิชาย่อยที่เป็นฟิสิกส์เคมีชีวะโลกดาราศาสตร์อวกาศธรณีต่างๆไปอีกนะครับแต่สิ่งที่เรารู้ได้ก็คือว่าเราอาจสามารถใช้แนวข้อสอบของปี 64 เนี่ยเป็นตัวเดิมได้เนื่องจากว่าข้อสอบเนี่ยเขาก็ยังสรุปมาว่าเป็นปรนัยนะครับ60 ข้อเหมือนเดิม และนี่ก็คือเป็นตัวอย่างข้อสอบของ PAT 2 จะเห็นได้ว่าเขาเอาตัวอย่างมาเฉพาะเป็นปรนัยก็อาจจะเป็นการ confirm ได้แล้วนะครับว่าตัวที่เป็น PAT 2เนี่ยจะเป็นข้อสอบปรนัยทั้งหมด 60 ข้อเหมือนปี 64 ทุกประการครับ ส่วนต่อมาคือวิชา PAT 3 ที่หลายคนกังวลใจเนอะเพราะปีนี้ก็เป็นปีแรกที่มศวมาออกข้อสอบนะครับก็อยากจะเห็นว่ามีอะไรมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะพี่น็อตก็เลยเอา blueprint มาลองเทียบกันระหว่าง 64 นะครับกับของ 65 ดูนะครับจุดที่พี่เห็นว่ามีความแตกต่างกันเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนเนื้อหาเนี่ยปกติก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อ ซึ่ง 5 ข้อนี้ก็ยังมาครบถ้วนอยู่เหมือนเดิม แต่มีการเขียนระบุเพิ่มเติมใน 2 หัวข้อตรงนี้เนาะก็คือพื้นฐานวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็การเขียนแบบเชิงวิศวกรรม ซึ่งส่วนของสมรรถนะเนี่ยพี่น็อตดูแล้วก็มีความเหมือนกันทุกประการ ทีนี้ประเด็นคือ 2 ตัวนี้มีความน่าตื่นเต้นตกใจที่ต้องเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อสอบ PAT 3 ฉบับเดิมเนี่ยฉบับเก่าๆอะครับก็มีการวัดผลเรื่องพื้นฐานวิศวกรรมศาสตร์และการเขียนแบบเชิงวิศวกรรมอยู่แล้ว ดังนั้นเลยคิดว่าการเตรียมตัวของ PAT 3เนี่ยไม่ได้มีการแตกต่างไปจากเดิมเลยครับโดยรวมนะครับจำนวนข้อสอบมีทั้งหมด 70 ข้อ จะแบ่งเป็นปรนัย 5 ตัวเลือก 1 คำตอบเนี่ยอยู่ที่ 60 ข้อ แล้วก็เป็นอัตนัยฝนตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ 10 ข้อ ลักษณะนี้มีความคล้ายเดิมนะครับ แล้วก็ไปดูตัวอย่างข้อสอบจริงๆ น่าจะตีมือนิดนึงเนาะเพราะว่าส่วนที่เพิ่มเติมแล้วตัวเองเขียนขึ้นมาก็คือพื้นฐานวิศวกรรมแล้วก็การเขียนแบบ แต่ตัวอย่างข้อสอบกลายเป็นว่าไปเอาตัวอย่างข้อสอบใน part คณิตศาสตร์ซึ่ง PAT 3มันก็มี part คณิตศาสตร์แบบนี้อยู่ทุกปีอยู่แล้วนะครับดังนั้นการให้ตัวอย่างตรงนี้ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับเรามากนักแต่สิ่งที่พี่น็อตน่าจะยืนยันได้ในระดับหนึ่งคือการเตรียมตัวในแพลตฟอร์มรูปแบบข้อสอบที่ เป็นแนวเดิมเนี่ยแหละนะครับก็น่าจะสามารถเอามาทำในตัวของ TCAS 65 ได้เช่นเดียวกันนี่คือของ PAT 3นะครับ มาสู่ PAT 4 นะครับ จริงๆ PAT 4 เนี่ยถ้าพูดไวๆนะครับเมื่อเอาเนื้อหามาเทียบกันแล้วเนี่ยก็มีความเหมือนเดิมทุกประการเลยไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการวัดเนื้อหาหรือสมรรถนะนะครับแล้วก็จำนวนข้อพร้อมกับรูปแบบต่างๆเนี่ยก็มีความเหมือนเดิมกับ PAT 4 ปีที่แล้วที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับก็คือทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด34ข้อเนาะก็จะมีปรนัย5ตัวเลือก1คำตอบ20ข้อมีปรนัยเชิงซ้อนที่ต้องตอบแบบเป็นสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยครับคือ10ข้อแล้วก็4ข้อจะเป็นอัตนัยอัตนัยของ PAT 4จะเป็นลักษณะของการวาดเขียนเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะพอคุ้นๆเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบนะครับในส่วนของปรนัยก็อาจจะออกมาเป็นหน้าตารูปแบบนี้เนาะแต่ว่าจริงๆเนี่ยในเชิงซ้อน10ข้อเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยแต่ว่ารูปแบบมันก็จะเป็นอย่างที่พี่น็อตโชว์ทางด้านขวามือเนาะโจทย์ส่วนใหญ่ใน10ข้อที่เป็นปรนัยเชิงซ้อนเนี่ยจะเป็นลักษณะของ isometric ก็คือให้เราดูรูปแล้วเราวิเคราะห์ได้ไหมว่าด้านหน้านะครับ front view จะเป็นยังไง top view จะเป็นยังไง side view จะเป็นอย่างไรนะครับโดยในแต่ละข้อเนี่ยน้องๆก็จะต้องตอบนะครับ3คำตอบนะครับในแต่ละคำตอบเนี่ยก็จะมี9 choice ซึ่งนะครับพี่น็อตยกตัวอย่างให้เห็นคือสมมติข้อ 21 หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเขาก็จะมีให้น้องตอบว่าเอ้ยรูปด้านบนนะครับจะเป็นตัวเลือกไหน ซึ่งเขาก็จะให้รูปด้านบนมาว่าเอ้ยรูปด้านบนของรูปนี้มันน่าจะเป็นเบอร์ 0 ถึงเบอร์ 9 น่าจะเป็นตัวไหน ถ้าน้องตอบว่าเป็นสมมติว่าเป็นเบอร์ 9 อันนี้ไม่ได้เป็นเฉลยนะครับ แต่ว่าสมมติว่าเป็นเบอร์ 9 น้องก็มาฝนเบอร์ 9 ตรงนี้ ซึ่งใน structure ของการตอบเขาก็จะมีอยู่ครับว่าอันแรกก็จะเป็น top view อันที่ 2 ก็จะเป็น front view อะไรแบบนี้ก็ไปลองดูในส่วนของรายละเอียดอีกทีนึง แต่นี้คือรูปแบบของ PAT 4นะครับที่เป็นปรนัยเชิงซ้อนเนาะแต่ว่าในส่วนของอัตนัยก็จะเป็นวาดเขียนตามโจทย์จะมีทั้งหมด 4 ข้อ น้ำหนักคะแนนตรงนั้นก็จะเยอะนิดนึงนะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ PAT 4 สามารถที่จะยัง ใช้แนวข้อสอบเดิมในการที่จะเตรียมตัวสอบได้อยู่เหมือนเดิมครับ ส่วนของ PAT 5 ความถนัดครูใครที่ต้องการจะเข้านะครับคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ทั้งหลายนะครับอาจจะต้องโฟกัสตรงนี้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองดีๆเนี่ยนะครับในกรอบเนื้อหานะครับในตอนที่เราดูของสทศเนี่ยมันก็มีความเหมือนอยู่กับของที่ทปอ.ประกาศมาก็คือในส่วนเนื้อหา2ข้อหลักตรงนี้แล้วก็สมรรถนะ2ข้อตรงนี้แต่สิ่งที่ทปอ.เพิ่มมาให้นะครับก็คือเป็นการใส่ detail มาว่าเขาจะมีข้อสอบเป็น part ๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่ซึ่งถ้าจะดูแล้วเนี่ยมีการวัดแววครูความรู้ทั่วไปความถนัดทางภาษาความถนัดด้านเหตุผลความถนัดด้านตัวเลขความถนัดด้านมิติสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น structure ของข้อสอบ PAT 5 ปีเก่าๆที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับโดยข้อสอบทั้งหมดนะครับก็จะมี120ข้อนะครับคะแนนรวมก็คือ300คะแนนมีจุดหนึ่งที่พี่น็อตตื่นเต้นแทนน้องๆก็คือพอมีคำว่าความถนัดทางภาษาเนี่ยเราก็สงสัยว่าเอ้ยมันจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าทางทปอ.เนี่ยก็ได้มีการยกตัวอย่างข้อสอบมานะครับซึ่งเขาบอกว่ามันวัดตามโครงสร้างของความถนัดด้านภาษาซึ่งภาษาที่เขายกมาก็คือภาษาไทยก็เลยตีความว่าแนวข้อสอบของ PAT 5เนี่ยก็ยังมีความคล้ายคลึงของเดิมนะครับก็คือมีทั้งหมด ส่วนต่างๆ6ส่วนแล้วก็มีข้อจำนวนข้อ120ข้อโดยภาษาที่เขาจะวัดเนี่ยไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็นการความถนัดทางภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นการนำคำต่างๆไปใส่ตามบริบทหรือเป็นการจับใจความสำคัญต่างๆดังนั้น confirm เลยครับต่อให้ตัว Blueprint มีการเพิ่มนะครับคำอธิบายเพิ่มขึ้นมาแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่เดิมของข้อสอบยุคเก่าๆอยู่แล้วดังนั้น PAT 5ก็ไม่น่ากังวลใช้ข้อสอบเก่าในการที่จะลองทำลองฝึกฝนทำแล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยสำหรับตัว TCAS 65 ได้เช่นเดียวกันครับส่วนต่อมาของ PAT 6เนาะ PAT 6เนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพี่น็อตเนี่ยก็ลองพิจารณาเหมือนกันนะครับสรุปได้เหมือนเดิมเลยนะครับว่านะครับกรอบเนื้อหาเดิมกับกรอบเนื้อหาใหม่เนี่ยเหมือนกันแบบข้อต่อข้อเลยเนาะนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ โดยคำพูดเนี่ยเหมือนกันทุกประการแล้วก็แนวข้อสอบเนี่ยก็มีความเหมือนเดิมเลยก็คือมีทั้งหมด100ข้อนะครับ90ข้อก็จะเป็นลักษณะของปรนัย5ตัวเลือกเนาะแล้วก็อีก10ข้อจะเป็นปรนัยเชิงซ้อนของ PAT 6นะครับซึ่งถ้าหลายคนยังไม่เห็นภาพว่าข้อสอบจะเป็นยังไงเนี่ยจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างข้อสอบนะครับของตัว PAT 6เนาะที่มีมาตรงนี้ก็จะเป็นปรนัยปกติที่น้องๆได้เจอกันนะครับ แต่จะมีอีกส่วนหนึ่งที่น้องๆอาจจะสงสัยว่าปรนัยเชิงซ้อนนะครับมันเป็นอย่างไรจริงๆจะพูดว่าแนวเดิมก็พูดได้แต่ว่าจะมาขยายความตรงนี้สั้นๆอีกนิดนึงเนาะก็คือตัวของ PAT 6เนี่ยนะครับ คำถามเนี่ยเขาก็จะเป็นคำถามหนึ่งแบบนี้เนาะโดยในคำถามข้อหนึ่งเนี่ยเขาลักษณะการถามมันจะเหมือนเป็นการถามแบบอัตนัยแต่ว่าให้ตอบแบบปรนัยเนาะยกตัวอย่างเช่นข้อ21อย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ซึ่งปกติแล้วอันเนี้ยมันจะไปอยู่ข้อตั้งแต่91ถึง100เป็นต้นไปนะครับก็อาจจะเป็นการจัดแสดงรามเกียรติ์ตอนนี้นะครับจัดรูปแบบเป็นรูปแบบการแสดงแบบใดซึ่งตรงเนี้ยเขาก็จะเขียนวงเล็บเลยว่าในข้อนี้นะครับให้เลือกคำตอบมาตอบตรงนี้คือเลือกจากหมวด G เราก็ไปดูว่าในหมวด G ที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันข้อ1 ช้อย1ถึงช้อย7เนี่ยเป็นอะไรสมมุติว่าข้อ G ตอบฉุยฉายเบญจกายอันนี้สมมุติไม่ใช่เฉลยนะครับเราก็ฝนตรง1เข้าไปที่ตรงนี้ดังนั้นจะเห็นได้ว่า กระดาษคำตอบของตัว PAT 6เนี่ยในแต่ละข้อเนี่ยเขาจะมีการระบุนะครับสมมุติว่าข้อ91นะครับมันมี3คำตอบแต่ละคำตอบจะมาจากหมวดหมู่ไหนบ้างเขาก็จะเขียนเลยว่าอันนี้มาจากหมวดหมู่ A เขาก็จะมีเซตของหมวดหมู่ A ที่เป็น choice 1ถึง choice 7แบบนี้ให้น้องตอบเนาะมีหมวดหมู่ D แล้วก็หมวดหมู่ C ซึ่งอันเนี้ยแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีการดึงหมวดหมู่มาใช้ที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าลักษณะการตอบก็จะเป็นการตอบ1ข้อแล้วก็จะมี3คำตอบเดี๋ยวเขาก็จะมีวิธีคิดคะแนนเนาะว่าตอบถูก1ข้อได้กี่คะแนน2ข้อได้กี่คะแนนแล้วก็3ข้อได้กี่คะแนนตามลำดับแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบของ PAT 6ดังนั้นจริงๆคิดว่าแนวเดิมที่เคยทำมาในช่วงปีหลังๆเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ในการดูว่าปีนี้ที่น้องจะต้องเตรียมตัวสอบเป็นอย่างไรได้เช่นเดียวกันครับ ในตระกูลของ PAT 7เนี่ยพี่น็อตขอพูดสั้นๆและไวๆแล้วกันถ้าน้องๆไปเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ากรอบเนื้อหาเหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะตั้งแต่ตัวฝรั่งเศสจะเป็นปรนัยนะครับ100ข้อนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็นะครับตัว PAT เยอรมันนะครับ PAT ญี่ปุ่นก็มีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าพิเศษมานิดนึงครับของ PAT จีนเนี่ยมีการระบุเพิ่มจากปีก่อนเนาะก็คือเขามีการระบุเป็นกรอบสีแดงตรงนี้ที่พี่น็อตวงไว้นะครับก็คือเขาบอกว่าปีนี้เนี่ย PAT 7.4 หรือความถนัดทางภาษาจีนเนี่ยในข้อสอบจะมีข้อสอบฉบับตัวย่อนะครับ ก็คือจะอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ฉบับตัวเต็มอยู่ด้านหลังเนาะซึ่งให้เลือกทำฉบับใดฉบับหนึ่งนะครับหลังจากที่เราเนี่ยก็เลยลองไปดูว่าตัวอย่างข้อสอบมันเป็นยังไงเขามีตัวอย่างของฉบับย่อกับฉบับเต็มให้สรุปก็คือเหมือนเขาอะทำให้เป็นทางเลือกกับน้องมากกว่าแต่ข้อสอบเนี่ยนะครับไม่ว่าจะฉบับย่อหรือฉบับเต็มเนี่ยจะเหมือนกันแต่ว่าจะมีการใช้ตัวอักษรที่ไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับถ้าเป็นแบบด้านหน้าก็จะใครถนัดแบบย่อก็เอาอ่านแบบย่อแล้วก็ทำข้อสอบได้หรือใครถนัดแบบเต็มก็สามารถที่จะอ่านแบบตัวเต็มนะครับแล้วก็ไปทำข้อสอบได้เช่นเดียวกันสรุปก็คือเหมือนทำข้อสอบออกมาให้สายภาษาจีนเนี่ยใครถนัดตัวแบบย่อหรือแบบเต็มเนี่ยให้สามารถทำได้ทั้งคู่แต่ว่ามีข้อสอบเหมือนเดิมนะครับผม ส่วน PAT 7.5 แล้วก็ PAT 7.6 เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับของเดิมก็คือเหมือนเลยนะครับพอไปดูมาแล้วดังนั้นอาจจะใช้แนวเก่าๆในการที่จะดูได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือเริ่มต้นที่วิชาสามัญเนาะตัววิชาสามัญตัวนี้เนี่ยจริงๆเราก็จะบอกว่ามีความเหมือนแทบจะทุกประการเลยนะครับกับ Blueprint เดิมที่เคยประกาศไปแล้วของปี 64 จริงๆอ่ะไม่เห็นจริงๆในความเห็นส่วนตัวก็รู้สึกว่ารีบประกาศมาเลยก็ได้ถ้าเกิดจะเหมือนขนาดนี้นะครับก็เริ่มต้นที่วิชาภาษาไทยนะครับก็มีการวัดนะครับเกี่ยวกับการอ่านการเขียนการพูดการฟังหลักการใช้ภาษาก็เหมือนเดิมแล้วก็ทุกข้อที่เอามาก็เอามา reform เขียนใหม่เหมือนเดิมนะครับลักษณะข้อสอบก็เป็นปรนัยนะครับ50ข้อ100คะแนนเหมือนเดิมทุกประการอันนี้คือภาษาไทยดังนั้นอาจจะดูแนวโน้มของข้อสอบนะครับว่าเฮ้ยข้อสอบเก่าอาจจะใช้ได้อย่างข้อที่เขาต้องเป็นตัวอย่างมาก็จะเป็นเรื่องของคำสะกดผิดซึ่งข้อสอบคำสะกดผิดในภาษาไทยวิชาสามัญเนี่ยมันก็มีเป็นปกติอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็อันนี้ก็เลยคิดว่าแนวข้อสอบน่าจะคล้ายๆของเดิมนะครับตัววิชาสามัญเนาะ ภาษาไทยนะครับต่อไปเป็นวิชาสามัญสังคมก็จะพูดย้ำแล้วย้ำอีกเนาะข้อไหนอันนี้ก็คือถ้าเรามานั่งดูกันจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็มีกรอบเนื้อหาที่เหมือนจะยกจากตรงนี้มาวางเหมือนเดิมแล้วก็มีข้อสอบจำนวนเท่าเดิมเลยนะครับก็คือปรนัยนะครับ50ข้อเหมือนเดิมนะครับจากที่ดูตัวอย่างโจทย์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวอย่างโจทย์ที่เขายกมาเนี่ยก็จะเป็นในเชิงของการที่เอาสถานการณ์หรือว่า situation ต่างๆมาประยุกต์ใช้มากขึ้นก็อาจจะเป็นการคาดเดาได้นะครับว่าข้อสอบสามัญสังคมเนี่ยที่เขายึดกรอบเนื้อหาเดิมอาจจะมีการเน้นประยุกต์กับชีวิตประจำวันมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะเอาข้อสอบเก่าๆมาลองทำดูก่อนเพื่อให้เราลองเช็คองค์ความรู้ที่เรามีนะครับแล้วก็ลองคิดในมุมว่าเอ้ยเนื้อหาที่เรารู้มาเนี่ยเราอย่าเป็นการท่องจำเนาะเราเอาไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริงได้อันนี้ก็จะสามารถช่วยได้ในวิชาสามัญสังคมศึกษานะครับ ในส่วนต่อมาภาษาอังกฤษก็จะพูดสั้นๆเพราะว่ามันเหมือนเดิมเลยนะครับกรอบเนื้อหาต่างๆจำนวนข้อนะครับและรูปแบบข้อสอบเนี่ยก็เป็นลักษณะของปรนัย80ข้อเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็น่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับตัวอย่างข้อสอบที่ยกมาก็เป็น part ของตัวที่เป็น conversation เนาะก็มีการให้น้องเติมคำตอบต่างๆนะครับอยู่ใน part listening and speaking skill นะครับก็เลยคิดว่าตัวข้อสอบสามัญภาษาอังกฤษเนี่ยก็ฝึกแบบเดิมแล้วก็แอบคิดว่าตัวที่เป็นความเด็ดของวิชาสามัญยังเป็นเรื่องของการทำ reading เนาะการอ่านต่างๆเนี่ยก็ยังคิดว่าน่าจะเอากลับมาเหมือนเดิมแล้วก็น่าจะมีความโหดในแบบเดิมคือ passage น่าจะมีให้อ่านยาวแล้วก็เยอะมากเช่นเดิมนะครับอันนี้ในส่วนของสามัญภาษาอังกฤษเนาะก็ยังมีความเหมือนเดิมดังนั้นสามารถใช้แนวข้อสอบเดิมดูได้อยู่นะครับ ส่วนต่อมาวิชาสามัญคณิตศาสตร์1นะครับวิชาสามัญคณิตศาสตร์1เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยหลังจากที่พี่น็อตได้ลองคุยกับติวเตอร์ท่านต่างๆที่ได้ลองไปสอบจริงมาในสนามแล้วเนี่ยเขาบอกว่าแนวคณิตศาสตร์1ของวิชาสามัญยังเน้นวัดองค์ความรู้คล้ายๆเดิมเนาะดังนั้นน่ะถ้าเราจะเห็นตรงกรอบเนื้อหาด้านซ้ายกับกรอบเนื้อหาด้านขวาเนี่ยจริงๆก็มีความเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยถ้าลองไปเทียบกันดูแต่ละจุดเนาะแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้เขาก็มีการระบุเพิ่มเติมเฉยๆว่าเอ้ย เรื่องพีชคณิตจะออกประมาณช่วงนี้กี่ข้อ วัดและเลขาคณิตประมาณกี่ข้อ ความน่าจะเป็นประมาณกี่ข้อ แคลคูลัสประมาณกี่ข้อ ดังนั้นตรงนี้ทำให้เราสามารถเตรียมตัวช่วยได้ละกัน ตรงนี้คือข้อดีที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมันสามารถเห็นว่า portion หรือว่าสัดส่วนของเรื่องที่จะออกเนี่ย อันไหนมันเยอะหรือน้อย ซึ่งอันนี้พี่น็อตมองว่ามันค่อนข้างละเอียดประมาณนึง หมายถึงว่ามันทำให้เราเห็นว่า อ๋อ section คณิตเท่าไหร่นะครับ การวัดเลขาคณิตเท่าไหร่อะไรเงี้ย ทำให้เราสามารถวางแผนอ่านหนังสืออันนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้จริงๆก็อยากได้เบอร์แบบว่า เอ้ย ใน 15-17 ข้อตรงเนี้ย แต่ละอันเนี่ยจะมีกี่ข้อเลย อันนี้ก็จะทำให้น้องสามารถที่จะวางแผนได้ง่ายขึ้น ข้อสอบรวมเนี่ยจริงๆอันนี้ก็แปลกใจเหมือนกัน เขาไม่ยอมบอกออกมา อย่างของ GAT PAT อ่ะ เขาจะมีการเขียนเนาะบางตัวว่า เอ้ย มีปรนัยเท่าไหร่ มีอัตนัยเท่าไหร่ แต่สำหรับวิชาสามัญแล้วเนี่ย เขาก็เป็นแบบเขียนเป็นรวมๆ 30 ข้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าจากการวิเคราะห์ในการที่เขาให้ดูตัวอย่างข้อสอบมาแล้วเนี่ย ก็เลยคิดว่ายังมี structure เหมือนเดิมนะครับ คือใน 30 ข้อเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นปรนัย 25 ข้อ แล้วก็อัตนัย 5 ข้อเหมือนเดิมเลย เนื่องจากว่ารูปแบบตัวอย่างข้อสอบที่เขาให้มา เขาให้มาทั้งปรนัยและอัตนัยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าสสวทยังออกอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นน่ะ structure ก็คงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นปรนัย 25 ข้อ แล้วก็อัตนัย 5 ข้อ ดังนั้นแนวนี้นะครับ คณิตศาสตร์ 1 ให้ยึดของแนว 64 เป็นหลักในการที่จะเอามาฝึกทำเนาะ แล้วก็ดูแนวทางของการสอบ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะทำให้น้องเนี่ยสามารถมีแนวทางในการอ่านหนังสือได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ในส่วนของสามัญฟิสิกส์นะครับ ดูไปก็ถ้าเป็นของสทศเขาก็จะมีข้อ 1-19 ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ข้อดีที่ทางทปอมาทำก็คือเอามาแบ่งหมวดหมู่ เอามาจัดกลุ่มนะครับ กลศาสตร์ข้อ 1 ถึงข้อ 8 จะออกประมาณกี่ข้อ คลื่นกลและแสงจะออกประมาณกี่ข้อ ไฟฟ้าและคลื่นและแม่เหล็กไฟฟ้าจะออกประมาณกี่ข้อนะครับ อุณหพลศาสตร์จะออกประมาณกี่ข้อ ฟิสิกส์แผนใหม่ออกประมาณกี่ข้อ อันนี้ก็ช่วยให้น้อง weight น้ำหนักในการอ่านหนังสือได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ structure ก็เช่นเดียวกันก็ไม่ได้บอกอีกแล้ว แต่จากการวิเคราะห์ก็คือน่าจะเป็นเหมือนเดิมก็คือปรนัย 25 ข้อ แล้วก็อัตนัย 5 ข้อเนาะ โดยอันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบที่เขาให้มา ซึ่งเขาก็จะมีทั้งรูปแบบปรนัยแล้วก็อัตนัยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นฟิสิกส์ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ สสวทออก ดังนั้นเอาข้อสอบของปีที่แล้วมาทำน่าจะช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนต่อมาสามัญเคมีเนาะ ถ้าเราดูใน blueprint เนี่ยมันก็จะเห็นว่าในของสทศจะมี 11 ข้อ แต่ว่าในส่วนของTCAS 65 เนี่ยก็จะมีแบบเอ้ย 13 ข้อ จริงๆแล้วเนี่ยก็จะบอกว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยนะ พอพี่น็อตนั่งดูเทียบจุดต่อจุดของเคมีอ่ะ กลายเป็นว่าไอ้คำว่าโมล สารละลาย และปริมาณสารสัมพันธ์ตรงนี้มันกลายเป็น 1 ข้อ แต่กลายเป็นว่าพอมาเป็น blueprint ใหม่อะครับ เขาแยกคำว่าปริมาณสารสัมพันธ์ออกไปเป็นข้อ 6 แล้วก็โมลก็มาอยู่ข้อ 12 แล้วก็สารละลายมาเป็นข้อ 13 นั้นจะเห็นได้ว่ากรอบเนื้อหาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ มีการ revise เฉยๆ เป็นกลุ่มเฉยๆ แล้วก็บอกว่าในกลุ่มไหนจะออกประมาณเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็เขาก็มีการเน้นย้ำตรงนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะในส่วนของสสวทก็มีการเน้นย้ำตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ก็คือเหมือนเป็นการบอกว่าเราจะยึดหลักสูตรจากสสวทเป็นหลักแหละให้น้องๆติดตามดูตามลิงก์ที่เขาให้มาได้นะครับ ดังนั้นรูปแบบข้อสอบก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งหมดมี 45 ข้อ 100 คะแนน น่าจะแบ่งเป็นปรนัย 40 ข้อ แล้วก็อัตนัย 5 ข้อแบบนี้เนาะ เนื่องจากว่าข้อสอบที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็จะมีตัวอย่างข้อสอบมาให้เห็นภาพเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแนวเคมีเนี่ยก็ยังมีความเหมือนเดิมทุกประการของปี 64 นะครับ เอาตรงนั้นมาฝึกทำหรือว่าหาแนวข้อสอบที่เขาบอกว่าเป็นอัปเดตฉบับสสวทแล้วอะไรเงี้ยมาฝึกทำก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ชีววิทยาอันนี้สรุปสั้นๆเลยนะครับ ก็มีมันเยอะมากเนาะตัวกรอบเนื้อหานะพี่น็อตนั่งอ่านแล้วนั่งพิจารณาแล้วนะครับ เนื้อหาเหมือนเดิมจำนวนข้อรวมก็เท่าเดิมนะครับ เป็นปรนัย 50 ข้อเหมือนเดิมทุกประการ และนี่ก็คือเป็นตัวอย่างข้อสอบนะครับ ก็มีความคล้ายคลึงกับของปีที่ผ่านมาพอสมควรนะครับ ผมก็สามารถเตรียมตัวในเชิงประยุกต์ได้นะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นอันที่น่าสนใจ เพราะว่าปีที่ผ่านมานะครับ ปี 64 เนี่ยเขาไม่ได้มีวิชาสามัญคณิต 2 แต่เขาเอาตัวนี้ไปสอบรวมกับตัว O-NET นะครับ ดังนั้นสามัญคณิต 2 ที่มีล่าสุดเนี่ยมันคือตอนปี 63 พี่น็อตก็เลยไปคุยดูว่าตอน 63 เนี่ยมีการแจก blueprint แบบไหน แล้วก็ของ 65 เนี่ยมันเป็นอย่างไร สรุปคือจริงๆมันก็ไม่ได้มีความเหมือนกันขนาดนั้น เหมือนจริงๆ 63 ได้มีการแจกแจงออกมาค่อนข้างละเอียดกว่าของปี 65 ด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดดูของปี 65 เนี่ยมันก็จะพอเห็นคร่าวๆว่าเขาจะแบ่ง ลักษณะของการออกข้อสอบเนี่ยจะมีบทคล้ายคลึงกับตัว O-NET มากๆเลยนะครับ ดังนั้นก็สามารถที่จะเตรียมตัวเหมือนข้อสอบ O-NET ปี 64 ปีที่แล้วได้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นพีชคณิตครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็สถิติและความน่าจะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ โดยรูปแบบข้อสอบรวมเนี่ยเขาบอกว่า 30 ข้อนะครับ แต่จากการที่ไปดูมาและก็วิเคราะห์มาจากตัวอย่างข้อสอบที่เขาให้มาเนี่ยเขามีอัตนัยมาให้ดูด้วย ดังนั้นเลยคิดต่อไปอีกว่าในเมื่อรูปแบบข้อสอบมันมี 30 ข้อ แล้วก็มีอัตนัยเหมือนกันเนี่ย ก็เลยคาดคะเนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยนะครับน่าจะเป็นการแบ่ง 30 ข้อนี้ออกเป็นปรนัย 25 ข้อ แล้วก็อัตนัย 5 ข้อตามแบบคณิต 1 เป๊ะๆเลย แต่กรอบเนื้อหาอาจจะเป็นลักษณะของคณิตศาสตร์พื้นฐานมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างเนาะจะเห็นได้ว่าเขาให้มีทั้งแบบปรนัยมาให้ แล้วก็แบบ มีอันนี้เป็นปรนัยมาให้นะครับ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะมีความคล้ายคลึงกับตัวของปีO-NET นะครับ รูปแบบของการถามน่าจะคล้ายๆ O-NET เนาะประมาณนี้ครับ สุดท้ายครับเรามาจบกันที่สามัญวิทยาศาสตร์ทั่วไป อันนี้เคสจะคล้ายคลึงกับของคณิตศาสตร์ 2 เนอะเพราะว่าตัวปีที่แล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์ทั่วไปไม่มีสอบเป็นวิชาสามัญแต่ว่าไปสอบรวมกันกับวิชา O-NET ของวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ blueprint ออกมาแล้วพอพี่นพไปเทียบของ 63 กับของตัวปี65 เนี่ยก็รู้สึกว่ามีบทต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ แต่คิดว่าจริงๆกรอบเนื้อหาเนี่ยมันก็จะน่าจะมีความคล้ายคลึงกับหลักสูตรของมันคือหลักสูตรของสสวทแหละ แล้วก็มีการแบ่งหมวดหมู่ตามกลุ่มของสสวทนะครับไม่ได้แบ่งตามหมวดเดิมที่ของปี 63 นะครับ ดังนั้นให้น้องๆเนี่ยยึดดูตาม blueprint ตัวนี้และดูจำนวนข้อตามอันใหม่ที่เขาประกาศมานะครับ โดยที่นะครับจากที่พี่น็อตดูเนี่ยข้อสอบจะมีทั้งหมด 32 ข้อ 100 คะแนนนะครับ แล้วก็เราวิเคราะห์ว่ามันน่าจะเป็นปรนัยทั้งหมด เนื่องจากว่า ข้อสอบที่เป็นตัวอย่างทั้งหมดของวิทยาศาสตร์ทั่วไปของอันเนี้ยที่ทปอ.ประกาศมาไม่มีส่วนที่เป็นอัตนัยออกมาเป็นตัวอย่างเลยดังนั้นทำให้เราคาดคะเนได้ว่ามันน่าจะเป็นข้อสอบลักษณะของปรนัยแบบนี้32ข้อทั้งหมดเลยโดยแบ่ง เรื่องหรือเนื้อหาต่างๆตามที่เราได้บอกไปข้างต้นนั่นเองครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปการเปลี่ยนแปลง Blueprint เนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจากการสรุปของพี่น็อตส่วนใหญ่แล้วกันนะครับไม่ได้มีความหวือหวาไม่ได้มีความว้าวอะไรเลยนะครับทปอ.แทบจะก๊อปตัว blueprint ของสทศ.เอามาวางแล้วบอกว่าเป็นรูปแบบใหม่นะครับแต่จริงๆแล้วจริงๆมันเหมือนกันทุกประการมีการ revise มีการเพิ่มเติมรายละเอียดมาบ้างเล็กน้อยแต่ยังเชื่อนะครับจุดร่วมกันของการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยนะครับในกลุ่มคณิตวิทย์นะครับทั้งหลายเนอะที่สสวท.เป็นคนออกเนี่ยสามารถยึดแนวทางของ TCAS 64 ได้เลยนะครับส่วนวิชาคณิตศาสตร์2และวิทยาศาสตร์ทั่วไปที่เป็นวิชาสามัญเข้ามาใหม่เนี่ยให้ฝึกฝนจากแนว O-NET ของปีที่แล้วเป็นหลักเนอะเพราะแนวการถามก็น่าจะคล้ายคลึงกันเพราะเป็นแนวของสสวท.เหมือนกันส่วนวิชา GAT จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นเพราะว่าวิธีการถามคำถามตอบคำถามมันก็เหมือนเดิมทุกประการมีการทำบทความมีการเชื่อมโยงทุกประการก็ไปทำหลักการนี้ให้แม่นส่วน blueprint ต่างๆของมสวที่เป็นวิชาอื่นๆเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเหมือนเดิมอยู่ยังสามารถที่จะเอาแนวทางข้อสอบเก่าๆมาฝึกทำเพื่อทำให้เราเนี่ยมีโอกาสสอบติดมหาวิทยาลัยได้มากขึ้นอยู่ดีดังนั้นย้ำนะครับหาข้อสอบเก่าหรือแนวทางข้อสอบที่มีความใกล้เคียงเสมือนจริงมาทำเยอะๆนะครับเพื่อช่วยให้น้องๆเนี่ยสามารถสอบติดมหาวิทยาลัยได้และครั้งต่อไปพี่น็อตจะมากับประเด็นฮอตอะไรกดติดตาม TCASter Official YouTube ไว้ด้วยนะครับหลังจากนี้พี่น็อตจะมีคลิปออกมามากขึ้นเลยเพราะว่าเริ่มเป็นฤดูกาลจริงจังของ TCAS 65 แล้วนั่นเองครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย